สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในรายวิชาภาษาวิเคราะห์เชื่อมโยงนะครับ วิชานี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเรียนเกี่ยวกับอะไร มันเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรนะครับ วิชานี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือวิชา GAT เชื่อมโยงนั่นเองนะครับ ซึ่งวิชานี้หลายคนอาจจะรู้จักนะครับจากการที่เห็นรุ่นพี่ไปสอบ หรือได้ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยนะครับ วิชานี้เนี่ยจะมีวิชาคู่ของเขาก็คือวิชา PAT เนาะ GAT กับ PAT เป็นชุดข้อสอบหนึ่งของสทศที่จัดขึ้นเพื่อทดสอบนักเรียนนะครับที่จะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย คราวนี้ถามว่าวิชา GAT เนี่ยคืออะไร GAT เนี่ยมันมาจากคำว่า General Aptitude Test นะครับ General ก็คือลักษณะที่มันเป็นทั่วไปนะครับ Aptitude เป็นเรื่องของความถนัดนะครับ แล้วก็ Test เนี่ยก็คือเรื่องของการสอบ เพราะฉะนั้นเป็นลักษณะของการสอบที่วัดความถนัดทั่วไปของมนุษย์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์ของเราเนี่ย พื้นฐานของเราคือเรื่องของการสื่อสารของภาษานะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของข้อสอบวิชานี้วัดความถนัดทั่วไป วัดพื้นฐานความเป็นมนุษย์ของเราในเรื่องของทักษะการสื่อสาร ซึ่งภาษาของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ภาษา ก็คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้ลองมาดูลักษณะข้อสอบคร่าวๆที่เราจะต้องใช้เนี่ย ถ้าเป็นวิชา GAT กับ PAT เนี่ยคะแนนจะเต็ม 300 นะครับ แต่เนื่องจากวิชา GAT เนี่ย มันมี 2 ภาษาย่อยนะครับ คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นการสอบเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 part part ละ 150 คะแนน นะครับ และในการสอบเนี่ยวิชาถ้าเป็นวิชา PAT เนี่ย จะใช้เวลาสอบ 3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวิชา GAT เช่นเดียวกันจะใช้เวลาสอบ 3 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แต่ 3 ชั่วโมงเนี้ย จะแบ่งครึ่งนะครับ 90 นาทีแรก 1 ชั่วโมงครึ่งแรกเนี่ยจะสอบวิชาที่เป็นภาษาไทยนะครับ หรือตัวเชื่อมโยง และอีก ครึ่งชั่วโมงครึ่งหลังเนี่ย 90 นาทีหลังเนี่ยจะเป็นของวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเป็นเรื่องของการ reading นะครับ เรื่องของการอ่านข้อสอบ error นะครับ หรือพวกที่เป็น conversation นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะไปเจอในวิชาภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของวิชาครูเนี่ยที่เป็นภาษาไทยหรือตัวเชื่อมโยงเนี่ย ก็จะเป็นอีก 150 คะแนนใช้เวลาสอบ 90 นาที ซึ่งเป็น part แรก ทีนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจนะว่า ข้อสอบมันมี 2 part ก็จริง แต่เรา ไม่สามารถที่จะโยกเวลาไปใช้ได้ เช่น เราอาจจะคิดว่าภาษาอังกฤษเราทำแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอ เอาอีก 2 ชั่วโมงไปทำภาษาไทยได้ไหม ไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเขา fix เลยว่าพอหมดชั่วโมงครึ่งปุ๊บเขาจะเก็บข้อสอบชุดแรกไปและให้ทำชุดที่ 2 ต่อนะครับ ต่อให้ you จะใช้เวลาในการทำภาษาอังกฤษแค่ 5 นาที you ก็ไม่สามารถโยกเวลาไปทำ GAT เชื่อมโยงได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องบริหารเรื่องของเวลาให้ดีด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของภาษาไทยนะครับ แยกลงมาเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด เขาเรียกว่าเป็นรหัสนะครับ รหัสเนี่ยจะมีทั้งหมด 20 ตัวนะครับ ก็จะมีหลักๆคือ 2 บทความนะครับ หน้าที่ของเราคือต้องบริหาร เวลาแล้วก็ทำข้อสอบให้ทัน แล้วก็เก็บให้ถูกต้องนะครับ เก็บให้ครบทุกเม็ด นะครับคราวนี้ ลักษณะของวิชา GAT เชื่อมโยงนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วมันคืออะไร GAT เชื่อมโยง หรือ GAT ภาษาไทย แน่นอนว่าเป็นข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทย ส่วนคำว่าเชื่อมโยงมันคืออะไร มันคือการจับความสัมพันธ์ของข้อความนะครับที่เขากำหนดมาให้ คือตัวบทอ่านตัวข้อสอบเนี่ยจะเป็นบทอ่านที่เป็น passage นะครับ เป็นบทความยาวๆเนาะประมาณ 2 3 4 หน้ากระดาษเนี่ย แล้วในบทความเนี่ยมันจะมีรหัสนะครับ เป็นตัวหนาๆเนี่ยที่เขา เรียกว่าเขาเน้นมาให้ และให้เราเนี่ยจับความสัมพันธ์ของตัวหนาที่เขากำหนดให้นะครับ ก็ถ้าเราสามารถมองภาพมองความเข้าใจความสัมพันธ์ของข้อความเหล่านั้นได้ เราก็จะสามารถทำข้อสอบได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็น aptitude นะครับ เป็นเรื่องของความถนัด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอย่ามองว่าตัวเองเรียนเก่งไม่เก่งเกรดสูงเกรดน้อยนะครับ ถนัดวิชาการหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ วิชานี้เป็นเรื่องของทักษะ เป็นเรื่องของการมองมิติความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น ต่อให้เราอาจจะเรียนไม่เก่งนะครับ เราอาจจะ ไม่เก่งด้านทฤษฎีหรือวิชาการไม่เก่ง แต่ทุกคนสามารถทำวิชานี้ได้เต็ม นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้อยู่ที่การฝึกฝนอยู่ที่ การ มองมิติความสัมพันธ์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สามารถพัฒนากันได้นะครับ ก็อยู่ที่การฝึกฝนของพวกเรา ซึ่งเราจะมาเรียนกันในวิชานี้เพื่อเป้าหมายของพวกเราคือการเก็บ 150 คะแนนเต็มนะครับ ส่วนคนที่อาจจะไม่ได้วางเป้าหมายว่าจะต้องเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ก็มองว่าอันนี้เป็นการฝึกความเป็น skill ความเป็นคนแล้วกันเนาะ เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของการมอง ภาพของความสัมพันธ์ มิติเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยซึ่งมันสามารถเอาไปใช้ได้กับ ศาสตร์แขนงอื่นๆอีกมากมาย นะครับ ก็ คิดว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยว เราจะมาพูดอีกเพิ่มเติมคือเรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบนะครับ จริงๆอันเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาหรอกแต่เป็นการแชร์ประสบการณ์ละกัน เพราะว่า คิดว่าหลายคนน่าจะไม่เคยศึกษามาวิชา GAT คืออะไร หรือเขามีวิธีการทำยังไงกันบ้างนะครับ วิชา GAT เนี่ยเขาจะมีข้อ ที่เขาบอกเลยว่าการเข้าห้องสอบเนี่ยหนึ่งจะต้องพกบัตรประชาชนไป หรือบัตรนักเรียนหรือบัตรที่มีรูปตัวเองที่ราชการออกให้นะครับ แต่มันมีอุปกรณ์แค่ 4 อย่างเท่านั้นที่เขาให้เอาเข้านะครับ 1 คือปากกา ลูกลื่นนะครับ ที่เป็นปากกาดำหรือปากกาน้ำเงินที่ใช้สำหรับเซ็นชื่อในกระดาษคำตอบนะครับ 2 คือดินสอ 2B นะครับ อาจจะเป็นดินสอไม้หรือเป็นดินสอแกนกดก็ได้นะครับ แต่แกนกดเนี่ยไส้ต้องเป็น 2B นะ อันเนี้ยอยากให้เตรียมความพร้อมไปให้พร้อม 3 ยางลบนะครับ เลือกยางลบที่มันดีๆเลย ไม่ใช่ลบแบบซื้อถูกๆมาลบแล้วมันดำหรือว่าลบแล้วมัน ไม่ดีอะทำให้กระดาษขาดนะครับ เพราะฉะนั้นลงทุนนิดนึง สุดท้ายคือกบเหลาดินสอนะครับ ใช้กรณีที่เป็นดินสอไม้แล้ว เกิดทู่หรือมันหักนะครับคราวนี้วิธีการป้องกันของเราเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดว่าดินสอเอาเข้าไปกี่แท่งก็ได้เพราะฉะนั้นอยากให้ save ตัวเองในการเอาไปหลายๆแท่งหน่อยนะครับเผื่อเอาไว้แล้วก็เหลาไปให้พร้อมเพราะว่า ถ้าเราเอากบไปแบบถ้าเป็นกบอย่างในภาพเนี่ยมันก็จะมีขี้ของเขาเรียกว่ามีไส้ใช่ไหมเปลือกของ ไม้ดินสอเนี่ยที่มันอาจจะ กระจายได้และอาจจะทำให้เราเสียเวลาในการทำข้อสอบได้นะครับสิ่งที่เคยเป็นข้อ สงสัยนะครับแล้วก็เคยลงในโซเชียลด้วยในตามเว็บบอร์ดนะครับคือเรื่องของปากกาไฮไลท์นะครับ ไม่มีประกาศที่ห้ามออกมาชัดเจนแต่ในประกาศสสสเขาระบุไว้ว่าให้เอาเข้าไปได้แค่4อย่างนี้เท่านั้น แปลไทยเป็นไทยว่านอกเหนือจากนี้เอาเข้าไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ระบุว่าห้ามเอาไฮไลท์เข้าแต่ เขาบอกไว้แล้วว่าสิ่งที่เอาเข้าได้มีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นในการเรียนในการฝึกนะครับครูอยากให้พวกเราเนี่ยใช้ ฝึกทำด้วยดินสอเลยเพราะบางคนเนี่ยเคยชินกับการใช้ไฮไลท์มองสีที่มันแตกต่างกันแต่พอไปทำข้อสอบจริงเนี่ยมันเกิดตื้อเนาะเพราะเราเคยฝึกมาอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นวิชานี้อยากให้ลองใช้แค่ดินสอในการฝึกนะครับหรือเต็มที่อาจจะใช้ปากกาช่วยนะครับปากกาน้ำเงินช่วยเท่านั้นแต่วิชานี้คิดว่าไม่ยากจนเกินไปและคิดว่าพวกเราน่าจะทำได้นะครับก็ ลักษณะคร่าวๆนะครับประมาณนี้คราวนี้ถามว่าวิชา GAT เชื่อมโยงมันสำคัญกับเรายังไง นะครับวิชา GAT เชื่อมโยงเนี่ยมันเต็ม150คะแนนแล้วมันใช้กับการสอบใน TCAS รอบถ้าเป็นรุ่นเก่านะจะเป็นรอบ3รอบ4นะครับหรือบางทีเนี่ยรอบ5บางสถาบันก็อาจจะดู นะครับที่เป็นรอบรับตรงอิสระคราวนี้เนี่ยคะแนน GAT เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ต้องใช้ในรอบรับตรงแล้วก็รอบ admission นะครับถ้า คือบอกเลยว่าวิชา GAT เชื่อมโยงเนี่ยเป็น part ที่เราเก็บคะแนนได้ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็มีอัตราของค่าเฉลี่ยระดับประเทศเนี่ย เรียกว่าเยอะที่สุดนะครับเกิน mean เกินครึ่งหนึ่งแน่นอนเกินครึ่งหนึ่งของคะแนนเต็มอ่ะคือเกิน มันเต็ม150ใช่ไหมคือ mean ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ90หรือบางปีขึ้นไปแตะ100เลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นวิชานี้เป็นวิชาที่เก็บได้ง่ายและเห็นว่ารุ่นพี่ของเราเนี่ยก็จะมีเต็ม150เนี่ยทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วก็ แต่ละคณะเนี่ยอาจจะใช้สัดส่วนไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่น สายนิเทศเนี่ยเขาใช้ บางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาใช้ GAT อย่างเดียวเนี่ย 50% แปลว่าถ้าเราได้ GAT เชื่อมโยงเต็ม แปลว่าเราได้คะแนนเต็ม100เนี่ยได้ไปแล้ว25เต็มเต็ม 25% ไม่หักนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีมากขึ้นถ้าเราได้ตรงนี้ GAT ที่เป็นเชื่อมโยงเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าพวกเรานะครับจะ จริงจังแล้วก็ตั้งใจนะครับในการทำในการฝึกฝนแล้วก็เรียนในวิชาภาษาวิเคราะห์เชื่อมโยงหรือเรียกง่ายๆว่า GAT เชื่อมโยงในครั้งนี้นะครับเพื่อเป้าหมายของเราในการสอบเข้าเรียนต่อแล้วก็ ถือว่า เป็นการวัดกึ่งตัวเองแล้วกันนะว่า ครั้งหนึ่งสอบ GAT เรา จะได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ